titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ เมื่อพูดถึงเซียวจ้านในวงการบันเทิง เกรงว่าจะไม่มีใครที่ไม่รู้จักเขา เขาเป็นราชาแห่งการจลาจลในปัจจุบันที่น่าอิจฉาที่สุด หลายคนรู้จักเขาในช่วงเหตุการณ์จลาจลทางอินเทอร์เน็ต ที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการบันเทิง คนดังทุกคนต่างก็มีความยากลำบากในการมีชื่อเสียง แต่ความโหดร้ายและโหดร้ายอย่างบ้าคลั่ง ที่เซียวจ้านประสบนั้นไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน การเดินทางที่ยากลำบากของชายหนุ่มที่ไม่มีภูมิหลัง ถูกตำหนิว่าไม่ได้จบการแสดงมาก่อน และไม่มีผู้สนับสนุน เขาเป็นชายหนุ่มที่มาจากพื้นฐานที่ธรรมดาทั่วไปในฉงชิ่ง เขาได้ปลุกเร้าความยุติธรรมที่แข็งแกร่งในหมู่ประชาชน และเมื่อเขาต้องเผชิญกับความมืดมนที่สุด และการปราบปรามที่โหดร้ายที่สุด ความมุ่งมั่น แน่วแน่ สติปัญญาและรูปแบบการต่อสู้ในแบบของเขาเอง ในเวลานั้นเขาไม่เพียงแต่ไม่พูด แต่เขายังคงทำดีต่อไป ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ท่ามกลางความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ เขาอดทนและทำงานอย่างหนัก เพื่อพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ทำให้ผู้ใหญ่จำนวนนับไม่ถ้วนที่ได้สัมผัสหัวใจที่ยิ่งใหญ่ และกล้าแกร่งของเขา เขากลายเป็นที่รักและได้รับการชื่นชม แม้แต่ผู้ใหญ่ในต่างประเทศหลายคนยังได้ยกย่องเขาในเรื่องนี้ ว่ากันว่าเซียวจ้านเป็นดาราดังก่อนเกิดกระแสทางอินเทอร์เน็ต หลังจากนั้นเขาได้กลายเป็นแบบอย่างที่มีคุณสมบัติอันยอดเยี่ยม ทุกรูปแบบ และเป็นนักล่าฝันที่มีความคาดหวังทุกรูปแบบ เซียวจ้านได้กลายเป็นตำนานในวงการบันเทิง และเขามาพร้อมกับแวดวงแฟนคลับที่แตกต่างกัน และแวดวงธุรกิจที่แตกต่างกัน แวดวงแฟนคลับของเขานั้นหายาก มีเหตุผล เป็นผู้ใหญ่ และอุทิศตนให้กับตัวเอง แฟนๆหลายคนทั้งในประเทศและต่างประเทศ ได้ติดตามพลังบวกของเซียวจ้าน และทำสวัสดิการสาธารณะมากมาย วงการธุรกิจรอบๆเซียวจ้านก็แตกต่างกันเช่นกัน ประการแรกแบรนด์ที่เซียวจ้านรับรอง ได้รับการคัดเลือกมาอย่างดีในอุตสาหกรรมบูติก และมีการตรวจสอบคุณภาพอย่างเข้มงวดของ เอช อี ไอ ซึ่งน่าเชื่อถือยิ่งขึ้น และได้ทำให้ผู้คนจำนวนมาก ที่สัญจรไปมาเร่งรีบในการซื้อ ดังนั้นการรับรองของเซียวจ้าน ก็ได้กลายเป็นเครื่องรับประกันคุณภาพ ซึ่งถือได้ว่าเป็นสโลแกนที่ทรงพลังมาก อีกประการหนึ่งก็คือความสัมพันธ์แบบครอบครัว ระหว่างแบรนด์เนื่องจากโฆษก แบรนด์และเซียวจ้านเข้ากันได้ดีมากจริงๆ ปฏิสัมพันธ์และความร่วมมือระหว่างแบรนด์ไม่ใช่เรื่องแปลก พวกเขามักจะโทรหาเพื่อนในแบรนด์เดียวกัน มีปฏิสัมพันธ์ที่น่าสนใจ และจัดกิจกรรมร่วมกัน อุตสาหกรรมต่างๆถูกกระจายและร่วมมือกัน ในการเรียงสับเปลี่ยนและการรวมกันที่หลากหลาย ซึ่งน่าตื่นตาตื่นใจมากค่ะ เช่นการเปิดเตาเล็กๆของไคเสี่ยวเจ้า ก็มีการเติมเบียร์บัดไวเซอร์ กินกาแฟ ขนมอีตา เครื่องดื่ม แปรงสีฟัน แก้ว หม้อ การนวดเพื่อผ่อนคลายและอื่นๆ พวกเขาสามารถรวมกันได้ จนถึงตอนนี้ไม่รู้ว่าพวกเขาเคยร่วมงานด้วยกันกี่ยี่ห้อ และมีการเรียงสับเปลี่ยนและผสมกันกี่แบบ เรียกได้ว่าพวกเขาเป็นหัวหน้าโซเชียลอย่างแน่นอน วันวาเลนไทน์กำลังมาถึง และสงครามในการแจกของขวัญได้จัดขึ้นอีกครั้ง เหตุผลก็คือ แม้ว่าแบรนด์จะอยู่ในอุตสาหกรรมที่แตกต่างกัน และมีความหลากหลายต่างกัน แต่ปัจจัยหลักและปัจจัยรองก็คือการแข่งขัน แต่ไม่มีอะไรที่พวกเขาทำไม่ได้ ครั้งนี้กลายเป็นว่าพวกเขาร่วมงานกัน กับหกแบรนด์ใหญ่ในงานวันวาเลนไทน์ อย่างแรกพี่ใหญ่เปิดเตาเล็กๆ คาดว่าเป็นฝ่ายนำอีกแล้ว และยังมีอีตา โดบ หลิวหลิวเหมย กาแฟทาโซกะเระ และบีโอเครื่องนวดเพื่อผ่อนคลาย นกพิราบวันวาเลนไทน์เป็นนกพิราบหลักอย่างแน่นอน และมีของว่างด้วยขนมอีตา มีส่วนลดมากมายเพื่อเข้าร่วมพื้นที่โดยรอบ และสามารถดึงดูดผลิตภัณฑ์รับรองหกรายการ เนื่องจากเซียวจ้านได้สร้างรูปแบบธุรกิจที่แตกต่างกัน การทำงานร่วมกัน การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ความรักในครอบครัวและมิตรภาพกลายเป็นภูมิทัศน์ที่สวยงาม ทำให้ผู้คนรู้สึกถึงอุณหภูมิที่แตกต่างกัน ในช่วงเวลาที่หนาวเย็น เซียวจ้านเป็นคนธรรมดาและกลายเป็นคนไม่ธรรมดา ถนนที่เขาเดินทางและความสูงที่เขาไปถึงนั้น สูงเกินเอื้อมสำหรับคนทั่วไป เหตุผลของเขาก็คือ ความภาคเพียรของเขาคือความพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุด ด้วยเหตุนี้ เขาจึงต้องทำงานหนักอย่างจริงใจทุกวัน ไม่ว่าการรับรองจะเป็นเช่นไร จะน่ายินดีสักเพียงใดที่ได้ร่วมมือกับโฆษกในช่วงระยะเวลาการรับรอง แต่วันหนึ่ง ความร่วมมือระหว่างทั้งสองฝ่ายก็หยุดลง ไม่ให้ความร่วมมือ ไม่ได้แปลว่าไม่พอใจ และไม่ได้หมายความว่าจะไม่ติดต่อกัน สักวันหนึ่งพวกเขาจะจับมือกันอีกครั้ง แต่ณเวลานี้แตกต่างออกไป บัดไวเซอร์ที่ติดตามเซียวจ้านมาสามปีหมดอายุแล้ว ในอดีต เมื่อเซียวจ้านอยู่ในช่วงเวลาที่ยากที่สุด เขาใช้สโลแกนว่า บัดไวเซอร์จะทำให้คุณโด่งดัง พูดได้เลยว่าบัดไวเซอร์ไม่กลัวการประจันหน้ากับแฟนตัวยงในเวลานั้น แฟนๆก็ซึ้งใจบัดไวเซอร์เช่นเดียวกัน หลังจากที่ทุกแบรนด์นี้กำลังเฝ้าดูไฟที่รุ่งเรืองของเซียวจ้าน กับแฟนๆที่เฝ้ารอคอยการถูกวิพากษ์วิจารณ์ของเซียวจ้านสิ้นสุดลง และบัดไวเซอร์ก็รอเช่นเดียวกัน ในอดีตเซียวจ้านได้รับคำรับรองเพียงอย่างเดียวจากบัดไวเซอร์ จากนั้นจึงเพิ่มการรับรอง เอ็ม อี ใหม่ รางวัลที่บัดไวเซอร์รอคอยคือข้อมูลที่สวยงามชิ้นหนึ่ง และเป็นข่าวดีของยอดขายที่เพิ่มขึ้น แม้ว่าเจ้าหน้าที่ติดตามของเซียวจ้านจะประกาศการรับรองต่างๆ และถึงกับมีการประกาศแบรนด์หรูถึงสามแบรนด์ แต่ในหัวใจของแฟนๆ บัดไวเซอร์จะมีสถานะที่สูงกว่าแบรนด์เหล่านี้เสมอ เพราะเขาร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเซียวจ้านมาพร้อมๆกับแฟนๆ ของเซียวจ้านในเวลานั้น อย่างไรก็ตามไม่มีงานเลี้ยงที่ยั่งยืนในโลก การรับรองของเซียวจ้านและบัดไวเซอร์สิ้นสุดลง สำหรับแฟนๆบัดไวเซอร์นั้นพิเศษมากจริงๆ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ มันพิเศษเพราะเป็นการรับรองของเซียวจ้าน และมิตรภาพที่ดีต่อกัน วันนี้มูลค่าการค้าของเซียวจ้านเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ เขามีแบรนด์ใหญ่และแบรนด์หรูทุกประเภทอยู่ในมือของเขา ดังนั้นแม้ว่าบัดไวเซอร์จะไม่เลือกที่จะต่ออายุสัญญา ก็ไม่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับมูลค่าทางการค้าของเซียวจ้าน เขาสามารถร่วมมือกับโฆษกได้นานถึงสามปี และเขาไม่เคยจากไปเมื่อโฆษกอยู่ในจุดที่ต่ำสุดของเขา หลังจากนั้นเขาได้เปิดการรับรอง และเริ่มรูปแบบการรับรองแบบคู่ ทัศนคติของบัดไวเซอร์ต่อเซียวจ้านนั้นไม่ใช่แค่ความพึงพอใจ แต่วันนี้เรือลำนี้ได้เสร็จสิ้นลงแล้ว และความร่วมมือก็ถูกยกเลิก ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไร แฟนๆทำได้เพียงหวังในตอนนี้ว่าบัดไวเซอร์จะมีโฆษกคนใหม่ และบางทีเร็วๆนี้ เซียวจ้านก็จะมีการประกาศเครื่องดื่มใหม่อย่างเป็นทางการเช่นเดียวกัน ต้องบอกว่าขอบคุณบัดไวเซอร์สำหรับการสนับสนุน ในปีที่เซียวจ้านทุกข์ยากที่สุดในปี สองพันยี่สิบ และความร่วมมือ สาม ปีของพวกเขา นอกจากบัดไวเซอร์แล้วยังมีการรับรองอื่นๆอีกมากมาย ของเซียวจ้าน ว่ากันว่าในวันที่ ยี่สิบ ของเดือนนี้ เซียวจ้านจะประกาศการรับรองความงามอย่างเป็นทางการ และในวันนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ